สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวเครื่องมือช่างจากแบรนด์ ALSO นะครับ เป็นชุดลูกบล็อกยาวและชุดหกเหลี่ยมเดือยโผล่นะครับ อยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ชุด ยี่สิบเอ็ด ชิ้นจากแบรนด์ ALSO นะครับ เป็นชุดน่าใช้อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่ช่างไทยน่าจะมีติดไว้กับร้านค้ากับอู่กับอู่กับร้านไว้นะครับ ในการซ่อมบำรุงนะครับ เพราะว่าตัวหกเหลี่ยมแล้วก็ลูกบล็อกยาวเนี่ยมันได้ใช้อยู่แล้ว โอเค เรามาดูภาพรวมกันนะครับ ตัวชุดบล็อกจะถูกบรรจุอยู่ในกล่องนะครับ กล่องเป็นกล่องพลาสติกแข็งนะครับ ดูแข็งแรงสีสีแดงสวยสามสีสันสวยงามครับผม แล้วก็ความยาวกล่องอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ส่วนความสูงของตัวความหนาของตัวกล่องอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เซนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ กิโลกรัมนะครับ อันตัวนี้จะเป็นภาพรวมลักษณะภายนอกของตัวกล่องเขาเนาะ โอเค ตัวกล่องก็จะมีตัวหูหิ้วมาให้นะครับ หูหิ้วมาให้นะครับ หูหิ้วสามารถสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายนะครับ แล้วก็จะมีตัวเป็นแบบล็อกง่ายๆมาให้สองข้างครับ ซ้ายขวาเนาะ โอเค เรามาดูข้างในกันนะครับ โอเค ข้างในเขาก็จะประกอบไปด้วยตัวสองส่วนด้วยกันนะครับตัวลูกบล็อก ลูกบล็อกยาวนะครับ แล้วก็ตัวหกเหลี่ยมนะครับ บล็อกเลยโผล่หกเหลี่ยมนะครับ ตัวขนาดสี่หุนนะครับ ตัวนี้ใช้กับตัวด้ามบล็อกลมบล็อก สามารถใช้กับบล็อกลมบล็อกแบตบล็อกไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดสี่หุน แล้วก็มีตัวข้อต่ออ่อนมาให้หนึ่งตัวนะครับ ตัวข้อต่ออ่อนมาให้หนึ่งตัวสำหรับใช้ในการเชื่อมต่อข้อต่อต่างๆมาให้เนาะ ทีนี้เราจะดูรายละเอียดกันว่ามีตัวไหนบ้างเนาะ ตัวหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมอ่ามีตั้งแต่เบอร์นะครับ เบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์เก้า สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบเจ็ด สิบเก้า นะครับ มีมาทั้งหมด สิบ เบอร์ด้วยกันนะครับ สิบ เบอร์ด้วยกันก็คือเบอร์ห้าถึงเบอร์สิบเก้าเนาะ ให้เลือกใช้ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวเดือยหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเดือยโผล่หกเหลี่ยมนะครับ แบบหกเหลี่ยมยาวนะครับ แล้วก็ตัวลูกบล็อกเขามาให้ทั้งหมด สิบ ลูกด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยเบอร์ สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะครับ จำนวน สิบ ลูกถูกบรรจุมาด้วยกันนะครับ เป็นลูกบล็อกยาว โอเค เรามาดูรายละเอียดกัน ผมขอยกตัวเดือยโผล่มาสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวตัวตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบเขามีรายละเอียดอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ข้างในนะครับ ข้างในเขาจะระบุว่าอ่าเป็นแบรนด์ ALSO นะครับ ดี ไอ เอ็น ไต้หวันก็คือคุณภาพอ่ามาตรฐานของไต้หวันนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวขนาดตัวเบอร์ของตัวเดือยโผล่คือ เอช สิบ นะครับ ตามด้วยเกรดเหล็ก ซี อาร์ วี นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะอ่าตัว เหลี่ยมของตัวเดือยโผล่เขาก็ดูแข็งแรงดูน่าใช้ครับผม ส่วนความยาวนะครับ ยาวน่าจะยาวอยู่ที่สามนิ้วนะเดี๋ยวผมวัดให้ดูครับ ตัวนี้ ลูกบล็อกเขายาวอยู่ที่อ่าโอเคครับอ่าสามนิ้วสามนิ้วประมาณสามนิ้วครับผม ความยาวของตัวลูกบล็อกเดือยโผล่อยู่สามนิ้วอ่า ตัวนี้ก็คือเป็นรายละเอียดตัวลูกบล็อกเขานะครับ แล้วก็ ตัวลูกบล็อกเดือยโผล่ ที่เป็นลูกบล็อกยาวนะครับผมยกตัวอย่างมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ ยี่สิบสี่นะครับ ลูกบล็อกยาวก็หน้าตาประมาณนี้ครับ โอเค ขนาดสี่หุนดูน่าใช้ครับ ดูสวยงาม ความเนียนความคมรูปร่างตัว เหลี่ยมเขาก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่า แล้วก็ชุดนี้ใช้กับบล็อกลมบล็อกแบต บล็อกไฟฟ้าได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาผลิตมาให้สำหรับใช้สำหรับ ประเภทนี้อยู่แล้วข้างนะ ตัวรายละเอียดก็จะเป็นบอกระบุแบรนด์นะครับ ALSO อ่า ALSO ตามด้วยไซส์ครับ ยี่สิบสี่นะแล้วตามด้วย ดี เอ็น ไต้หวัน ซี อาร์ วี ก็คือตัวเป็นมาตรฐานของเขา แล้วก็ความยาวของตัวลูกบล็อกก็น่าจะอยู่ที่สามนิ้วเท่ากันนะ เดี๋ยวผมขอวัดดู อ่าก็ประมาณนี้ครับประมาณ โอเค ความยาว รายละเอียดลูกบล็อกก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมหาดู ตัวค่า clearance ของเขานะครับ อ่าใส่กับตัวน็อตตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์ยี่สิบสี่นะครับใส่ลองใส่กับลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่เขาดูว่าเป็นไงเนาะ โอเค นี่ก็ถือว่าโอ้ยโอเคเลยครับถือว่าขยับได้นิดเดียวนะครับ ตัวแก็บของเขาถือว่าดูแล้ว แก็บการใช้งานมาตรฐานอยู่แล้วครับ อ่าประมาณนี้อ่าตัวแก็บของเขาก็ประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าเนาะ อ่าการขยับได้ด้านข้างก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานถือว่าใช้ได้ก็เป็นชุดเครื่องมือช่างอีกชุดหนึ่งครับจากแบรนด์ ALSO ที่ น่าใช้นะครับน่าใช้ในส่วนของราคาราคาอยู่ที่ประมาณพันต้นๆแค่นั้นเองพันต้นๆถึงพันกลางๆครับก็ถือว่า ด้วยคุณภาพที่เขาให้มาก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม ก็ ท่านไหนสนใจหรือก็ต้องสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรไว้ใต้คลิปหรือไม่ก็สามารถสั่งซื้อใน Lazada ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ของร้าน Lazada ไว้ใต้คลิปหรือไม่ท่านไหนต้องการสั่งซื้อนอก Lazada ก็โทรมาได้ทักมาได้นะครับผมก็อ้างอิงจากร้าน Lazada ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวชุดนี้ก็ ถือว่าเป็นชุดเครื่องมือคุณภาพเครื่องมือที่น่าใช้ในราคาที่ถือว่า โอเคนะครับหรือว่าที่จับต้องได้นะครับผม อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นอีกอีกชุดหนึ่งสำหรับเป็นทางเลือกให้กับพี่ช่างไทยนะครับ ใช้สำหรับ อู่ใช้ทำงานช่างครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมเพื่อจะได้อัปเดตตัวสินค้าอื่นๆใหม่ๆเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ